สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลขแปดและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็มไคจูหมายเลขแปดในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับก็ขออภัยด้วยที่มาช้านะครับผมเพราะว่าผมจำวันผิดนะครับเพิ่งเข้าไปเช็คแล้วเห็นว่าเออตอนใหม่มันมาแล้วซึ่งการต่อสู้กับไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยก็เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับจากในตอนที่แล้วที่มินะกับคาฟก้าหรือว่าไคจูหมายเลขแปดร่วมมือกันสู้กับไคจูหมายเลขเก้าหลอกล่อไคจูหมายเลขเก้าให้มายังจุดที่ไคจูหมายเลขสิบสี่โดนเล่นงานซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยมันมีอาวุธของมีนะล่วงอยู่นั่นเองนะครับตอนนี้มีนะก็ได้อาวุธหลักของเธอแล้วนะครับเป็นปืนใหญ่ที่เธอเนี่ยใช้ประจำซึ่งคนที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเมื่อเห็นว่ามีนะได้อาวุธหลักมาแล้วเขาเนี่ยก็ได้มีการรายงานนะครับว่าตอนนี้ซองกระสุนเหลืออีกหนึ่งนัดลำกล้องทำงานได้ปกติพร้อมยิงได้ทุกเมื่อครับและภาพในตอนนี้ก็คือมีนะเนี่ยได้ชาร์จพลังของตัวเองนะครับผมแล้วก็ได้ทำการยิงปืนใหญ่ของเธอไปโจมตีใส่ไคจูหมายเลขเก้าแบบเต็มๆซึ่งไคจูหมายเลขเก้าก็พยายามกางเกาะบาเรียของตัวเองออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีของเมนะแต่ว่าเกาะบาเรียของเขาเนี่ยก็ถูกโจมตีจนเกาะแตกเลยนะครับและไอแกนกลางนิวเคลียร์หรือว่าหัวใจของเขาเนี่ยมันก็ได้โผล่มาจากการโดนเมนะโจมตีแต่ว่ายังไม่ถูกทำลายนะครับเพราะว่ามันมีเกาะบาเรียป้องกันเอาไว้อยู่ซึ่งตอนนี้ไคจูหมายเลขแปดหรือว่าคาฟก้าเนี่ยก็ได้มีการคิดนะครับว่าใช้กระสุนของอาชิโรมินะทำลายเกาะป้องกันจากนั้นก็ใช้ท่าดัดแปลงที่เหลืออยู่ทำลายแกนกลางมันซะยอดเยี่ยมมากแต่ถ้าว่าก่อนที่คาฟก้าจะโจมตีเข้าไปที่ตัวแกนกลางของไคจูหมายเลขเก้าคาฟก้าก็ได้เห็นว่าตอนนี้ไอ้ตรงแกนกลางของไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยมันมีเกาะบาเรียขึ้นมาบางๆห่อหุ้มมาไว้อยู่อีกชั้นหนึ่งคาฟก้าได้บอกว่าเจ้านี่มันกางเกาะของตัวเองกับของหมายเลขสองซ้อนทับกันฉันจะสามารถโจมตีทะลุเกาะป้องกันนั้นได้ไหมนะซึ่งไคจูหมายเลขเก้าก็ได้บอกกับคาฟก้าว่าถึงการฟื้นตัวเนี่ยจะโดนถ่วงเวลาให้ช้าลงแต่ว่าเกาะนี่เนี่ยก็สามารถต้านได้นานพอสมควรฉันเป็นฝ่ายชนะแล้วซึ่งทางคาฟก้าที่ลังเลว่าจะสามารถโจมตีทะลุเกาะป้องกันที่ห่อหุ้มแกนกลางของไคจูหมายเลขเก้าได้หรือเปล่าคาฟก้าเนี่ยก็บอกว่าเออตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับยังไงมันก็มีแต่ต้องโจมตีเข้าไปเท่านั้นคาฟก้าเนี่ยก็เลยง้างหมัดนะครับเตรียมปล่อยพลังสุดความสามารถของเขาเพื่อเจาะทะลุแกนกลางของไคจูหมายเลขเก้าแต่ทว่าในตอนนั้นเองระหว่างที่ไคจูหมายเลขเก้ากำลังป้องกันแกนกลางของเขาอยู่นะครับจู่ๆเนี่ยเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับและไคจูหมายเลขสองที่เขาดูดซับมาเนี่ยก็ได้หายไปไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยคิดว่าอะไรกันควบคุมไคจูหมายเลขสองไม่ได้แล้วภาพตอนนี้เราก็จะเห็นผู้บัญชาการอิซาโอะที่ถูกไคจูหมายเลขเก้ากลืนกินเข้าไปเนี่ยโผล่มาภายในจิตใจของไคจูหมายเลขเก้านะครับเหมือนว่ากำลังขัดขืนการควบคุมของไคจูหมายเลขเก้าไคจูหมายเลขเก้าเลยบอกว่าเจ้าหมอนี่ยังมีพลังแบบนี้หลงเหลืออยู่อีกงั้นเหรอซึ่งผู้อำนวยการอิซาโอะที่เป็นคนควบคุมไคจูหมายเลขสองเนี่ยก็ได้ทำการขัดขืนการควบคุมของไคจูหมายเลขเก้าแล้วก็ได้ทำการทำลายเกาะป้องกันแกนกลางของหมายเลขเก้าซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าหมายเลขเก้าเนี่ยไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้นะครับเพราะว่าภายในของเขากำลังถูกปั่นป่วนเขาได้ทำการงอกแบบเนื้องอกอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ได้ทำการเหมือนระเบิดเนื้องอกของเขาเนี่ยทิ้งไป เหมือนเป็นการกำจัดสิ่งที่เขาควบคุมภายในร่างกายไม่ได้ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถกลับมาบังคับร่างกายตัวเองได้แต่ก็ดูเหมือนจะสายไปแล้วนะครับหลังจากที่ไคจูหมายเลขเก้าระเบิดเอาสิ่งต่างๆออกไปจากร่างกายในตอนนี้ไคจูหมายเลขแปดหรือว่าฮิมิโนะคาฟก้าก็ได้พุ่งตัวเข้ามานะครับแล้วก็ได้ชาร์จพลังเต็มพิกัดการโจมตีรูปแบบที่หกฉบับดัดแปลงจักรพรรดิอัศนีแปรผันและคาฟก้าก็ได้โจมตีเข้าแกนกลางของไคจูหมายเลขเก้าไปเต็มๆนะครับจนทะลุเลยซึ่งไคจูหมายเลขเก้าก็ได้มีการพูดเหมือนทิ้งท้ายนะครับว่ามนุษย์นี่จะทำเรื่องเหนือจินตนาการของฉันไปถึงไหนกันนะแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับไคจูหมายเลขแปดในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองซึ่งดูเหมือนการต่อสู้เนี่ยก็เข้าสู่บทสรุปจริงๆแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าไคจูหมายเลขเก้าจะจบลงตรงนี้เลยหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าจัดการกับไคจูหมายเลขเก้าได้แล้วมันจะมีตัวละครใหม่มาแทนไคจูหมายเลขเก้าไหมหรือว่ามังงะเรื่องไคจูหมายเลขแปดเนี่ยจะจบลงที่ไคจูหมายเลขเก้าก็ต้องมารอติดตามกันนะครับผมคิดว่าก็มีโอกาสสูงที่จะจบลงหลังจากจัดการไคจูหมายเลขเก้าได้นะครับเพราะว่าไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นบอสภายในเรื่องเลยนั่นเองก็มารอติดตามกันนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับก้ากำจัดไคจูหมายเลขเก้าได้แล้วหรือยังก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ